ในวันนี้พวกเรากำลังไปซื้อรถ เราชอบนักรถบ้านที่ทุกคนคอยตามหา <laughs> รถไม่สวยเราไม่ซื้อให้ละอา ปรารถนาสิ่งใดให้บอกเรา วันนี้มีคนมาบอกว่า มีลูกค้าจะขาย Everest เดี๋ยวรอดูว่าจะจริงอย่างเขาว่าเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน รถสวยคันสวยพี่ชอบ แต่ตอนนี้กำลังเจรจาเรื่องราคา ไม่รู้ว่าให้ราคาไปแล้ว พี่เขาจะรับได้หรือไม่ มันเป็นกลอนอยู่ใช่ไหม
มันไม่เป็นค่ะ confirm
รอ